โอ้โห
วันนี้ดูว่าแพงแต่เราเรามองอนาคตว่าเราสามารถที่จะเก็บไว้ได้เนี่ย
ครับ
ผมก็เก็บ
เท่าที่เท่าที่ผมส่อง ดูง่ายนะ
ดูง่ายไหมเออ
ดูง่าย ผมดูไม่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 ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าผมดูได้บ้างแต่ว่า
อ่า ใช่
คือองค์นี้เป็นองค์ที่ดูง่ายง่ายตรงไหนพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับแล้วก็มีมวลสาร
ชัดเจนครับ ชัดเจน
อ่าอันนี้โหเป็นเป็นองค์ครูได้เลยนะจริงๆแล้ว
อันนี้คือองค์ครูเพราะว่า
โอ้
พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขนาด
อืม
คนที่ผ่านพระเยอะๆเนี่ย บางทียังมีเอ๊ะกันนะ
อืมครับ
องค์นู้นองค์นี้นะแต่ว่า เนื้อพระเนี่ยเขาจะบ่งบอก
ครับ
พิมพ์ทรงเนื้อพระเนี่ย
อืม
เขาจะบอกเลยว่า พระแบบนี้เหมาะสมกับเป็นองค์ที่เอาไว้ฝึกดู
อืมใช่ใช่เข้าใจเข้าใจครับอืม
พี่พอนึกภาพไหม อ่า บางองค์เนี่ยต้องเซียนจริงๆถึงจะดูได้
อืม
ว่าแท้
อืม
แต่อย่างนี้ไม่จำเป็น
เนี่ยเออใช่เนี่ยชัดคือดูแบบเหลี่ยมๆด้านข้างนี่โอ้โหชัดมาก
ใครก็ดูได้ ว่าแท้ อ่าใช่
โอ้โหสุดยอดครับองค์เนี้ย